ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องสาเหตุของการติดสารเสพติดนะคะ ตัวชี้วัดระบุโทษของสารเสพติด สารอันตรายใกล้ตัวและวิธีป้องกันนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถ เทพวงศ์ค่ะ ค่ะสารเสพติดและสารอันตรายใกล้ตัวนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างแล้วเรามาวิเคราะห์พร้อมกันนะคะ เขาถามว่าเพื่อนๆคิดว่าวัดกับ วิทย์พูดอะไรกันนะคะ วัดพูดอะไรกับวิทย์นะคะ วิทย์เขา บอกว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อาลองวิเคราะห์พร้อมกันนะคะวัดน่าจะพูดว่าวิทย์ไปลองสูบบุหรี่กับเราไหม หรือกันไหมอันนี้นะคะวิทย์เขาก็จะบอกว่า บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีเงี้ยนะคะ สารเสพติดและสารอันตรายใกล้ตัวนะคะสารเสพติดคือสิ่งที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะทำให้ติด ต้องการได้รับสิ่งนั้นในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ ค่ะสาเหตุของการติดสารเสพติดก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ถูกหลอกลวงหรือถูกชักชวนจากผู้อื่น สอง เกิดจากความอยากรู้อยากลอง สาม เรียนแบบพฤติกรรมคนในครอบครัว หรือคนที่ตนเองชื่นชอบเช่นนักร้องนักแสดงเป็นต้นนะคะ ต่อไปก็ จะให้นักเรียนวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำงาน ในแบบฝึกหัด หน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลย ค่ะ เรามาดูหน้าเจ็ดสิบเจ็ดทำพร้อมกันเลยนะคะ อ่าเขาถามว่าสารเสพติดส่งผลอย่างไรต่อร่างกายนะคะทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้นะคะ ต่อไปข้อหนึ่งนักเรียนนำข้อความที่กำหนดเขียนลงในแผนภาพความคิดสาเหตุของการติดสารเสพติดให้ถูกต้อง ก็จะมีคำว่าถูกชักชวนอยากทดลอง ครอบครัวอบอุ่นเรียนแบบสื่อเป็นที่รักของเพื่อนถูกหลอกลวงนะคะเขาถามว่าการติดสารเสพติดเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง อ่าก็คือถูกชักชวนนะคะ อยากทดลอง เรียนแบบสื่อ ถูกหลอกลวงนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ